ภายใต้แนวคิดร้อยดวงใจปวงประชาน้อมสำนึกพระเมตตาองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยค่ะ
แน่นอนครับอย่างที่ได้นำเรียนกับคุณผู้ชมนะครับว่ารายการของเรานะครับร่วมกันเกาะติดสถานการณ์อุทกภัยต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเป็นมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาล่าสุดครับมีประกาศด่วนมาเช่นเดียวกันจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ครับยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่ภาคใต้ล่าสุดครับเป็นประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ยี่สิบเอ็ดเตือนอีกแปดจังหวัดภาคใต้เช่นเดียวกันนะครับว่าวันนี้จะมีฝนที่ตกหนักถึงหนักมากระวังอันตรายครับจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยกำลังแรงครับมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงถึงสามเมตรครับ
โดยภาคใต้ตอนล่างนะคะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะตอนล่างนะคะเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ
และก็แน่นอนนะครับว่าพื้นที่ที่ตอนนี้กำลังเป็นอันตรายอยู่นะครับต้องขอให้พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยที่มีกำลังค่อนข้างแรงโดยคลื่นครับจะสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรขอให้ประชาชนภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังครับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็ต้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือครับในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กครับบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งไปอีกวันหนึ่งเลยนะครับในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะขณะนี้เองก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะก็มีการส่งข้อความมาเรียกว่ารายงานสถานการณ์ของตัวเองในพื้นที่นะคะว่า
ครับ ครับ
หลายพื้นที่ค่ะก็กำลังประสบกับภาวะ อุทกภัยอยู่ในขณะนี้รวมถึงบ้านพี่บอลเองด้วยที่จังหวัดสงขลาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับในพื้นที่บ้านที่พี่บอลอยู่ที่จังหวัดสงขลาก็มีหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งเขตแปดนะครับที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามีบริเวณโชคสมานคุณด้วยรวมถึงเขตราชอุทิศนะครับหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นแล้วครับเดี๋ยววันนี้ทั้งวันครับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมเกาะติดสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปด้วยกันถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องเดือดร้อนเห็นบอกว่ามีหมายเลขโทรศัพท์ให้ได้ประสานกันด้วยใช่ไหมครับน้องนุ่น
อืม ใช่แล้วค่ะมีการเปิดคู่สายนะคะให้ท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาแจ้งเหตุกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า ซึ่งเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะจะมีการเปิดคู่สายในช่วงเวลาของรายการพิเศษเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะคะซึ่งจะมีรายการพิเศษตลอดทั้งวันเลยนะคะก็สามารถโทรประสานงานกันได้พื้นที่ไหนหรือว่ามีท่านใดติดอยู่บริเวณไหนสามารถขอความช่วยเหลือได้นะคะ
เจ้าหน้าที่มาอืม
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้า ค่ะ